โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม พี่สะใภ้นะครับผมนะ <laughs> ไอ้เหี้ยคือตอนแรกผมกะจะตั้งชื่อว่าน้องสะใภ้นะครับแล้วก็คิดไปคิดมาเป็นพี่สะใภ้แล้วกันเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมรุ่นพี่นะผมนะก็เป็นเกมที่ผมเนี่ยเคยเล่นมาก่อนแล้ว ตอนแรกอะผมนึกไม่ออกผมเพิ่งนึกออกตอนที่น้องตัวนี้โผล่มานะผมนะก็เป็นเกมที่ผมเนี่ยเคยเล่นมาแล้วแล้วก็เป็นเกมที่ ถามว่าสนุกไหมช่วงนั้นที่ผมเล่นนะคือผมเล่นคนเดียวแล้วผมก็เบื่อนะเพราะว่ามันไม่ได้ทำคลิปไงทุกคนเข้าใจไหมมันก็เลยเบื่อทุกคนนะแต่ว่านั่นแหละครับผมก็เลยแบบเห็นในโฆษณาพอดีไงผมโดนการตลาดล่อซื้อทุกคนผมแม่งกลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้วโอ้แม่งเกมแม่ง turn-based มีเอ๊ะ turn-based ยังมีกี่เกมแล้วในช่องกูเนี่ยก็เป็นว่าเกมนี้เป็นเกมพี่สะใภ้ของเรานะผมนะหรือจะเรียกว่าน้องสะใภ้ก็ได้แล้วแต่ทุกคนแล้วกันนะแต่ผมจะตั้งชื่อว่า คลิปต้อนรับพี่สะใภ้ก็แล้วกันนะผมนะถามว่าพี่สะใภ้ใครนะครับไม่รู้ครับ <laughs> คิดเอาเองครับผมเพราะว่ากูตอนนี้กูมีเยอะมากขยันเหลือเกินครอบครัวกูเนี่ยมีเยอะจริงๆ <coughs> ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์70นะครับผมนะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะเป็นของทางด้านของเอเชียนะจ๊ะผมไม่ได้อยู่ในอเมริกาหรืออะไรนะมันมีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะผมนะผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์70นะครับผมนะถ้าถามว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนเดี๋ยวค่อยไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจออกนะโอเค ตอนนี้ผมก็ได้เล่นเนื้อเรื่องอะไรให้เรียบร้อยเสร็จมาแล้วครับตอนนี้ผมกะว่าผมจะเปิดพร้อมทุกคนนะแต่ว่าผมคุยกับเพื่อนนะผมเพื่อจะต้องการที่ อรรถรสกับตัวเกมผมก็เลย เคลียร์ด่านหมดเลยครับผมนะเอาง่ายคือกูเพลินไปนั่นแหละเล่นเพลินไปหน่อยนะครับแล้วก็จบเลยครับผมนะ แล้วก็เกมนี้ก็รวมๆประมาณ3กิกกว่าครับผมนะใครที่จะโหลดก็สามารถคอมเมนต์มาได้ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับแต่ถ้าบางคลิปไหนอย่างเช่นคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าเคยทิ้งลิงก์ผมยังไม่ได้ทิ้งนะเพราะว่ายังไม่มีใครคอมเมนต์เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ลิงก์แต่ละเกมในคอมเมนต์มาครับผมหรือไม่ก็เขียนชื่อตัวเกมในบน คลิปวิดีโอของผมก็ได้ครับผมนะผมเขียนเอาไว้แล้วนะ <coughs> โอเค ตอนนี้ผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับไม่ใช่ผู้เล่นเก่านะผมนะก็คือผมมาเล่นใหม่หมดเลยก็คือมาเซิร์ฟเวอร์70นะผมนะก็ดูกล่องจดหมายที่เขาแจกอะไรอ่ะเขาแจกเป็นทางด้านของตั๋วนะผมนะ แล้วก็กล่องของขวัญอะไรนะแล้วก็เหตุผลที่ผมกลับมาเล่นเกมนี้เพราะว่า เหมือนตัวเกมเขาจะมีระบบใหม่หรือว่าอาจจะมีต้องงานแล้วแต่ผมไม่รู้ครับก็คือระบบแต่งงานกับ NPC นะผมนะซึ่ง <coughs> ผมอยากจะเล่นเกมแนวนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็เท่าที่ผมดูนะมันมีระบบแบบว่าสามารถ อะไรวะเหมือนให้น้องๆอยู่ในห้องได้ทุกคนอย่างเป็นแบบอ่างอาบน้ำเตียงนอนอะไรประมาณนั้นทุกคนเหมือนเป็นห้องรับแขกนะครับมันจะมีอยู่แต่ว่าเลเวลผมน่าจะไม่พอนะ โอเคตอนนี้เพชรผมมีแค่66ผมซึ่งมันน้อยมากๆ <coughs> แล้วสามารถเปลี่ยนตัวละครหน้าล็อบบี้ได้นะผมนะผมขอเปลี่ยนเป็นน้องคนนี้ละกันนะครับแหมเบิ่มเบิ่มคือลือจริงๆครับผมแล้วเราสามารถ เลือกชุดได้ครับแต่ผมไม่มีชุดเนาะ ส่วนรูปเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ
この後訓練に行く予定だったんだけど。
ไม่มีเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนี่ยแบบนี้เอาแบบนี้นะโอเค
いいよ。少しだけ付き合ってあげる。
แล้วก็มีอะไรอีกไหม เหมือนว่าเราสามารถปรับขนาดหน้าจอได้ใช่ไหมขอดูนะปรับยังไง อันนี้ครับผมโอ้โห บึ้มบึ้มเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับผม อ่ะกดออกครับผม ก็ไม่มีอะไรนะโหแม่ง ช่องกูจะโดนเซน <laughs> โดนข้อหานี้ไหมเนี่ยเซนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยโอเคแล้วก็มารับตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเวลาแล้วผมนะก็มารับตรงนี้ได้ผมเล่นให้ครบประมาณ น่าจะ7 ชั่วโมงปะ7 ชั่วโมงเราก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนนะอ่ะ โอเคเราดูซิว่าเรามีอะไรให้ทำบ้างนะผม quest ยังไม่ได้ต้องผ่านด่านก่อนเนาะ ส่วนตัวละครตอนนี้มีตัวละครมาใหม่เยอะมากเลยครับผมนะแล้วก็มีตัวละครที่เป็น UP นะผมนะก็คือเพิ่มอัตรา drop ของแต่ละตัวละครนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะ ซึ่ง ผมก็น่าจะไม่ได้จัดก่อนนะเพราะว่าผมน่าจะไม่มีพิษหรืออะไรนะแต่เมื่อไรผมเดี๋ยวเราวางแผนกันอีกทีหนึ่งนะอันนี้แค่มาให้ดู เกมใหม่นะผมที่จะลงในช่องเราครับผมนะเป็นพี่สะใภ้ของเรานะผมนะซึ่งเป็นพี่สะใภ้ของใครไม่รู้นะจ๊ะคิดเอาเองอาจจะเป็นกูก็ได้ <laughs> ลงตัวเองแล้วหนึ่ง โอ้โห กว่าจะได้อีเวนต์ login กูต้องไป23ผมโอเคเรามาดูระบบแบบว่า ต่อสู้อะไรกันดีกว่าครับผมนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียงเกมดังไหมถ้าเสียงเกมดังเดี๋ยวรอบหน้าผมจะ ปิดเสียงเกมไว้นะครับเพราะผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่เสียงผมเนาะโอเคแต่ถ้าเสียงมันไม่ได้ดังมากพอรับได้ก็เดี๋ยวเปิดไปเล่นไปนะครับผมแล้วก็ฟังเสียงผมไปด้วยนะครับ
時に新人君、
เนื้อเรื่องก็ง่ายๆครับผมก็แค่แบบ
あなたは護身の存在を信じますか
ไปสู้กับตัวละครต่างๆนะครับผมนะเป็นยุคแห่งยุคใหม่นะผมนะ
？50 年前。
โอเคไป <coughs> เสียงผมอาจจะเจ็บคอนิดนึงนะเพราะว่าผมคุยกับเพื่อนแล้วหัวเราะเยอะไปหน่อยครับแม่งเครียดนะฮะหลายเกมเกิน ตัวเกมก็เป็นเกมแบบนี้ผมน่ารักครับผมมีฉากแอนิเมชันด้วยนะผมนะเดี๋ยวผมให้ดูครับผม
臨冬軍人の誇りをしかと
เดี๋ยวแป๊บนึงนะยังไม่ถึงคิวแอนิเมชันนะผม มันจะมีอยู่นะครับฉากแอนิเมชันเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูครับผม ไม่ใช่ เนี่ยผมฉากแอนิเมชันมันจะเป็นแบบนี้นะผมเป็นอนิเมะเลยนะผมนะ
矢の降った地に生きるものなし。
มีอีก บางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีผมอย่างเช่นกดอาวุธนะผมอาวุธก็สามารถมีแอนิเมชันได้เหมือนกันนะครับผมนะ <coughs>
よくやったね。
ผมไม่
任務完了だよ。
อยากเชื่อเลยว่าผมจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งนะผมคิดถึงเกมนี้นะเอาจริงถ้าผมไม่ได้เห็นโฆษณานี่คือผมไม่นึกเลยนะเพราะว่าเกมเนี้ยผมเลิกเล่นไปนานแล้วทุกคนเซิร์ฟเวอร์เก่าไม่รู้มันอยู่ใน ID ไหนนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันมันนานแล้วนั่นเกมนี้จะนานแล้วนานมากเลยทุกคนผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย
邪魔。
โอเคครับเปิดคัมภีร์ผมโป๊ะโป๊ะโป๊ะอ๋ออย่างนี้เลยครับผมนะ บางตัวมีแอนิเมชันนะผมบางตัวไม่มีนะ <coughs>
よくやったね。
เกมก็เป็นสไตล์น่ารักคิกุอโนเนียผมเวล8แล้วนะครับผมนะ
任務完了だよ。
โอเคผมจะเล่นเกมนี้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกันละกันนะทุกคนนะ มา แล้วก็เดี๋ยวไปด้วยกันเลยกดข้ามนะผมใครที่อยากดูนะผมนะตอนแรกผมกะว่าจะทำเป็น เนื้อเรื่องนะแต่อย่างที่ผมบอกครับผมเดี๋ยวมันนานเกินนะทุกคนก็ สามารถโหลดเกมแล้วก็ไปอ่านในเรื่องได้ผมเนื้อเรื่องก็ไม่ได้แย่ครับผมเคยอ่านแล้วผมไม่ได้แย่แล้วดีครับผมดีแบบยกนิ้วให้เลยครับผมมันดีครับผมไม่ได้แย่นะ สามารถอ่านได้นะครับผม ถ้าคุณแบบเป็นประเภทที่ไม่ได้ซีเรียสไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี้ผมจะติด top อันดับได้ไหมแต่ว่าสำหรับผมคือผมไม่ซีเรียสเรื่องอันดับนะทุกคนนะผมก็เล่นแบบ เรื่อยๆแล้วกันนะแล้วก็คอยอัปเดตแล้วกันนะว่ามีตัวอะไรมาใหม่บ้างนะครับโอเคนะทุกคนเนาะ <coughs> เสียงผมแหบมากนะทุกคนผมขอโทษนะถ้าผมพูดแบบน้อยลงนะเพราะว่า นั่นแหละฮะ ผมแบบพูดเยอะแล้วไง โอเคครับผม
中佐、
มาโอ้ยเบิ่มอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้ช่องกูจะติดเลทไหมเนี่ย
ありがとうございました。
โอเคครับผมเราก็ได้ไปทางด้านของ ของนะผมนะแล้วก็เข้าสู่บทที่2นะบทแรกผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะมันเป็นเนื้อเรื่องนะผมนะ เดี๋ยวมารับของกันก่อนครับนี่รับตรงนี้เนาะโอเครับหมดยังวะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ รับหมดแล้วทุกคน อ๋อกดผิดก็ผิด ใครจะเติมเกมก็เติมได้นะผมนะโอเค ไปกันต่อทุกคนยังไม่มีอะไรนะผมนะ ก็เป็นเนื้อเรื่องต่างๆนะผมนะ เข้าสู่บทที่3แล้วนะเอาบทที่2เมื่อกี้ไม่ใช่บทที่2เหรอ อ๋อคือบทที่2คือเคลียร์แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมผมไม่รู้นะครับผมก็จำไม่ได้มานานแล้ว <coughs> เข้าสู่บทที่3แล้วผม <coughs> ระบบ auto แบบกดเองยังไม่มีนะครับ <coughs> โอ้ยเจ็บคอมากครับทุกคน ผมต้องขอโทษจริงๆนะถ้าผมไม่ค่อยพูดเนาะโอ้ยเจ็บคอว่ะ ผมขออนุญาตถอดที่ชาร์จแบตนะไม่ไหวแล้วครับผมต้องอยู่ข้างนอกแล้วผมรู้สึกไม่ไหวแล้ว เจ็บคอไปกินน้ำหน่อย
矢の降った地に生きる者なし。
ถ้าเสียงเกมดังสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะบางทีหูฟังผมกับหูฟังแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้นะเดี๋ยวผมออกข้างนอกนึง ไม่ไหวครับเจ็บคอ โอเคเวล9แล้วผม โอเคไปต่อฮะ โอเค <coughs> ไปกันต่อครับผมบอกแล้วว่ามันแน่นอน โอเคเรามีปุ่ม auto แล้วทุกคนมันจะมี auto ให้นะผม คุณจะกด auto ก็ได้หรือไม่กดก็ได้ครับผมแต่สำหรับผมผมขอกด auto แล้วกันนะผมไม่ไหวแล้วนะ เจ็บคอผมอยากจะปล่อยมือแล้วตอนนี้ <coughs> เกมดีครับแอนิเมชันดีดีกว่าเกมนี้แน่นอนครับแต่ยังไงเกมนู้นผมก็เล่นอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าผมเล่นอีกเกมนึงด้วยนะ โอเคเกมพี่สะใภ้ของเรานะผมนะเพราะฉะนั้น
よくやったね。任務完了だよ。
ต้อนรับดีอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงครับเกมน้องใหม่เราก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะผมนะ ไม่ใช่ไม่เล่นนะ
中間補給を受け
อย่าน้อยใจทุกคนเราเล่นไม่ใช่ไม่เล่น ได้เป็นอาวุธใหม่ทุกคนนะโอเค
量子融合を配置してみよう。
ไปกันต่อครับผม <coughs> ให้เรากลับบ้านก่อน
ネオリスに由来する。
กลับ แล้วก็ไปเปิด ของนะครับผมนะ การอัปเกรดก็เหมือนเกมทั่วไปเนี่ยเทอมเมททั่วไปแล้วผม ใส่
オートで
โอเค
前の位置にあるネオリスは
อ๋อสลับโอเคสลับ
優先的。
แล้วก็กดถอยหลังมา <coughs> เหมือนว่ามันให้เราอัปเกรดป่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันต้องอัปเกรดไหม โอเคอัปเกรดนิดนึงนะทุกคนนี่ ผมอัปเกรดไปทางหน้าของพระเอกก็แล้วกันนะผมนะซึ่งตัวนี้ความจริงอ่ะอนาคตน่าจะไม่ได้ใช้ทุกคนนะมันก็แค่เป็นตัวที่ให้เราเล่นเฉยๆนะ เราสามารถถอดตัวละครตัวหลักได้อย่างเช่นของพระเอกถอดได้ทุกคนนะไม่จำเป็นต้องใส่ตลอดนะ ถ้าจำไม่ผิดมาถอดได้ปะวะประเด็นนะน่าจะถอดได้เลย ความคิดผมนะน่าจะถอดได้แหละ <coughs> ถ้าถอดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แต่น่าจะถอดได้แหละ เหมือนว่าผมต้องผ่านด่านที่3ก่อนนะมันจะให้เลือกอ๋อเลือกอ๋อเหมือนเกมนู้นทุกคนที่มันให้เลือกตัวละครเนาะโอเคเข้าใจ โอเคไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ มา เอาละมาอย่างไงครับ ไม่รู้ว่าเสียงเกมดังไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาอัดคลิปนะผมเสียงเกมชอบดังนะฮะ เดี๋ยวลองดูคลิปหนึ่งก่อนนะเพราะเสียงมันดังไม่ถ้าดังมากเกินไปก็เดี๋ยวผมจะรอบหน้าจะได้ปิดเสียงให้นะครับผมใส่แค่แอนิเมชันเสียงก็พอส่วนเสียงประกอบไม่ต้องใส่นะฮะ <coughs> เอาอย่างนั้นดีไหมเพราะว่า ผมรู้ว่าหลายคนอยากได้ยินเสียงแอนิเมชันประกอบมันนะครับ
たちに生きるものなし。
โอเคครับผมจัดไปแบบเบิ้ลคือลือครับผมโอ้โห เอาวะโคตรตึงครับผมจังหวะนี้
矢の降った地に生きるものなし。
ตึงจัดตึงจัดยังไงครับตึงจัดเรียบร้อยครับผม ชนะไปที่เรียบร้อย ถ้ายินเสียงไก่หรืออะไรไม่ต้องแปลกใจครับบ้านผมเลี้ยงไก่นะครับแม่งเยอะแยะเลยนะผมนะ
任務完了だよ。
<coughs> โอเค quest เสร็จผมไปต่อฮะ เราต้องทำ quest ให้เยอะที่สุดเท่าเยอะครับผมเราก็เก็บเพชรนะผมนะ
各員。
เดี๋ยวเก็บเพชรเรื่อยๆเลย ฮะ โทษทีครับเมื่อกี้มีคนเรียกนะฮะ มาต่อกันเลยครับผมโอ้ยคิดแม่งพลาดเลย
完了だよ。
<laughs> พลาดให้ดูท่านะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาครับผมต่อไปคืออะไร โอ้การ์ดเหรอนี่ไง อ๋อมันมีมินิเกมให้เราเล่นด้วยนะครับโอ้ อ่ะ โอ้ยแหวนอยู่ใกล้ ได้10,000ครับโอ้ยเอาวะ ได้10,000เฉยเลยเป็นมินิเกมให้เราเล่นข้ามเวลานิดหน่อย เมื่อกี้ขออภัยครับเมื่อกี้มีคนเรียกนะครับนึกว่าไม่มีใครอยู่ โอเคโอ้โหเอาวะ โป๊ะยังไงครับ โป๊ะโอ้โห อย่างแรง โป๊ะ เอาวะเอาวะยังไงครับจังหวะนี้โป๊ะน้ำแข็ง ก็ยังไม่ตายนะครับโหไม่อึดว่ะ อันนี้จะเป็นหิวเลือดปะ ไม่รู้เหมือนกันฮะจำไม่ได้ครับความสามารถเป็นยังไง
実験開始。
โอ้โห ฝั่งตรงข้ามก็เอาเหมือนกันนะเนี่ยฝั่งเราก็เอาเหมือนกัน หิวเลือดก็ผมจัดไปต่อไปก็ยิงต่อฮะปังปัง ไปต่อผมด้วย skill โอเคตายไหมตายครับผมโอเค ตอนนี้ก็13 นาทีแล้วโอเค <coughs> น่าจะเจอบอสแล้วแหละมา ข้ามเลยครับผม เนื้อเรื่องเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลังก็ได้ครับมันอ่านย้อนหลังได้ส่วนใครที่อยากอ่านนะผมนะก็อย่างที่ผมบอกครับลองเล่นดูครับผมแล้วคุณจะรู้ว่าเกมแม่งโคตรดีเลยทุกคนนะ
こちらなだれ、行動開始。
โอเค มันให้ดูว่าเนี่ยตัวนี้มันมีความสามารถยังไงนะผมนะโอเควิเคราะห์เนาะ โอเคเอาแล้วผม จังหวะนี้โดนนะผมโอ้โห บอผมโดน3ตัว ไม่ตายนะครับ นะครับ จัดไปผมอันติโป๊ะไม่ตายครับผมเหมือนผมไม่ได้อัพเลยนะก็ไม่ได้อัพจริงๆอะแหละ <laughs> เพิ่งโหลดมาเนี่ย โอเคผมโดนฮะ โดนอีก โอ้โหเอฟเฟกต์ไม่สวยจัดเลยนะทุกคนนะโหไม่เอาวะโอ้โหแอนิเมชันโคตรตึงครับดูครับโอ้โห ภาพคือลื่นมากๆเลยนะทุกคนนะ โอเค มายังไงครับผม ไออันที่เป็นอะไรเนี่ยเหมือนฮิวเลือดแต่ว่าไม่ใช่ผมว่าน่าจะเป็นไอ้นี่ปะ ล้าง buff ไหมน่าจะล้าง buff ฮะ แค่มีน้องฮิวเลือดที่อยู่นะผมก็ยังสู้ได้อยู่นิดหน่อยนะผมนะอาจจะมีค้างนิดนึงนะ โอเค <coughs> ยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหผมว่าผมน่าจะตายไปเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้อัพเลยทุกคนตัวผมอะ โอเค อ๋อฮิวเลือดนะผมฮิวเลือดผมเห็นละฮิวเลือดนะผมไม่ได้ล้าง buff นะ โอเคโดนนะผม
臨東軍人の誇りをしかと。
โอ้โหไม่ตายนะ
応援すら凍てつく極寒をその身を
ผมตายวะเนี่ยโอ้โหยังไม่ตายนะครับโอเค
実験
โอ้ยเปิดอีกแล้วครับผมอันติโอ้โห โอ้ยเชี่ย ผมว่าแม่งผมไม่ได้3ดาวทุกคนแต่ไม่ได้ผ่านด่านก่อน โอเค
よくやったね。任務完了だね。
ได้แค่1ดาวผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยมาผ่านใหม่ มาทำ quest ก่อน
コピー相手とはいえ
ผมไม่ได้อัพด้วยแหละเพราะผมจะอัพตัวหลักๆนะผมนะ
本当にニーズヘッグに勝つなんて。
<coughs> โอเค จบบทที่3แล้วนะครับโอ้โห เอาวะ โอเคเราก็ได้ quest แล้วนะผมนะ โอเคครับผม
新しい任務があるよ。
มันให้เราไปตีพวกแบบเขาเรียกว่านะเหมือนเกมวันพันแมนนะทุกคนให้เราไปตีบอสนะผมนะ ก็คือมันเป็น quest บอสนั่นแหละใช่ไหม
秘密ファイルへ移動する。
โอเค quest บอสนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึง
タップしてメイン。
โอเคผมมาแล้วมาเดี๋ยวผมขอดูก่อนแบตผมเหลือเท่าไหร่เหลือ13นะทุกคนนะ โอเค ทำ quest แล้วผมกดข้ามมาแล้วผมนะใครอยากดู story อย่างที่ผมบอกครับผม <coughs> โหลดแล้วมาเล่นแล้วผมนะเชื่อผมสนุกแน่นอนครับ โอเค quest ทำ quest ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรวจสอบกันไป โอเคมา โอ้โหตรวจสอบที่สุดยอดมาก บึ้มบึ้มคือลือ <coughs> ตรวจทั้งหมดครับตรวจทั้งหมด ในการรักษานะผมอะไรสักอย่างนะ เป็นอีเวนต์นะผม ก็น่าจะมาเคลียร์พวกแบบบอสอะไร ประมาณนั้นถ้าที่ผมจำได้นะเคลียร์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆแล้วก็น่าจะสู้กัน โอเคครับผมมา สู้แล้วผม let's go
こちら。
โบ๊ะนะผมมาโอเค กดข้ามได้เหรอเอากดข้ามเลยครับผมตายฮะ โอ้โห โอเค quest ก็ตามนี้ทุกคน ทำ quest ครับผมรักษา เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนนะ โอเคนะครับเมื่อกี้มีคนมาครับผมนะก็หลังจากหายไปครึ่งชั่วโมงครับแต่ในคลิปก็แป๊บเดียวนะเพราะผมตัดเนอะ โอเคก็ เท่าที่ผมลองเล่นดูก็เป็น quest ปกติผมก็กดตรงไหนก็ได้ครับผมกดตรงไหนก็ได้ <coughs> ช่วยเบาๆหน่อยลองอ่านดูนะครับโอ้โหแม่ เฮ้ย คลิปกูจะติดเหลืองไหมเนี่ยโชคดีไม่มีเสียงนี่ โอเค quest ก็ประมาณนี้นะผมนะเดี๋ยวทำ quest อีก 2-3 quest ละกันเพราะว่าเรา จะปิดคลิปแล้วนะผมนะเนื่องจากว่าคนที่มาเริ่มเยอะแล้วนะครับเป็นคนเยอะชิบหายเลยนะครับเรียกกูไม่หยุดเลยเนี่ย โอเครีบทำ quest ละกันนะผมนะ อย่างที่ผมบอกครับผมใครที่อยากอ่านในเรื่องนะครับสามารถโหลดแล้วก็อ่านในเรื่องได้เลยครับผมนะ เกมดีครับผมเกมดีเกมไม่แย่ครับผมเบ็ดกูเหลือเท่าไหร่นะเฮียเบ็ดเหลือ 10% นะ <laughs> ต้องรีบหน่อยครับผมรีบหน่อย โอเคกดข้ามได้เลยครับผมกดข้ามแล้วก็กดนะผม ส่วนสุ่มตัวละครไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยว ผมจะทำคลิปแยกแล้วกันเนาะ ไม่รู้มันไม่ต้องทำคลิปแยกวะเดี๋ยวผมดูก่อนนะทุกคนนะว่ามันสุ่มตัวละครได้ไหมหลังจากจบตรงนี้นะผมนะแล้วใครแม่งอะไรอีกเนี่ย โอเคนะผมนะโอเคกดโนมอ๋อ กด กดหน้าจอครับผมโอเค เรียบร้อยครับผมทำ quest เสร็จแล้วนะครับผม quest เสร็จแล้วแล้วก็ไปตรงนี้ ไปหาเอริ ชื่อเอริป่าวะเอริดี้อะไรไม่รู้ นั่นแหละ อะไรคือเอริดี้วะ
トレビック特殊作
หลอน โอเค แล้วก็เหมือนให้เราไปทำ quest อะไร quest เสริมปะ โอเคเดี๋ยวเราไปรับ quest เสริมสักหน่อยแล้วกันนะผมนะก่อนที่เราจะ ปิดคลิปวิดีโออะไรต่างๆนะผมนะแต่นี้ขอทำ quest ก่อน โอเคผมเก็บให้หมดครับเก็บให้หมด นี่ครับผมเราได้มาแล้วผมสีแดงๆเนาะโอเค ทำ quest เดี๋ยวอีก quest นึงไปทำต่อครับ ทำให้เสร็จครับผมภายในวันนี้ โอเคกระตุกเล็กน้อยครับผมไม่เป็นไรครับ โอเค หวังว่าเพลงจะไม่ดังเกินไปครับแต่ผมว่าน่าจะดังนะไม่เป็นไรผมเดี๋ยวค่อยปรับ อันนี้ก็แล้วกัน อะไรวะEP หน้าครับผมนะโอเค โอ้ยเสียงเกมน่าจะดังน่าดูเลยนะผมขอเบาหน่อยแล้วกันไม่รู้มันจะเบาตามเสียงให้ผมลดหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้มัน ไม่ลดนะผมนะ เดี๋ยวผมจะพยายามอยู่ใกล้ไมค์แล้วก็พูดกับคนดูแล้วกันนะครับคนดูจะได้ยินเสียงผมเนาะ โอเคครับผมเสร็จแล้วผมเสร็จเรียบร้อยเสร็จหมดเลยนะผม
任務完了です。
เสร็จยังวะ ยังไม่เสร็จอีกเลยโอ้ตายแล้วทุกคน มี quest แม่งเยอะจัดนะผมนะ อ๋อให้จิ้มให้จิ้มครับผมโอเคจิ้ม จิ้ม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 โอเค การโทรหาใครสักคนต้องจิ้มเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเคครับผม quest นะ quest quest เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะเนี่ย โอเคผมได้มาแล้ว quest ที่เราตามหาผมโอเค quest สุดท้าย แต่ไม่ใช่ท้ายสุดนะผมนะ โอเค ผมบอกให้เราทำอะไรวะ อ๋อรอบสังหารเหรอ อ๋อเป็นเรียกว่านะ puzzle เล็กๆน้อยๆให้เราเล่นนะครับเกมจะได้ไม่เบื่อเนาะโอ้
よくやったね。任務完了だよ。
นี่เกมแม่งทำดีว่ะ เคลียร์ผมเคลียร์ด่านเคลียร์ quest เสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไปรับของนะผมนะโอเคกดข้ามรัวๆผมมันก็น่าจะบอกคำแนะนำนี่ไง สุ่มฟรีนะผมนะใช่ไหม คือการันตีแน่นอนตัวหนึ่งใช่ไหมทุกคน โอเคนะเมื่อกี้เรากดตรงไหนวะชิบหายแล้ว อ๋อนี่ผมนะสุ่มฟรีเนาะ อ๋อก็คือมันสุ่มได้100ครั้งทุกคนก็คือสุ่มได้เรื่อยๆอย่างนี้เหรอโอ้เอาว่ะทุกคน เอาละเดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่าผมว่าเราจะได้ตัวอะไรนะผมนะซึ่ง ผมต้องสุ่มอีกนานเลยทุกคนมาเอ้าผมมันไม่มีให้อันนี้ดูไม่ใช่หรอวะไม่ใช่ เอาไม่เป็นไรทุกคนมาสีทองแน่นอนครับโอ้โหสีทองอารามโอ้โห เอาวะ เชี่ยเอ้ยแต่น้องคนนี้ผมเหมือนเคยดูแล้วนะเหมือนเอฟเฟกต์มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน ไอ้เหี้ยแต่แม่งแต่ละตัวแม่งเบิ่มๆนะทุกคนนะเบิ่มๆนะเบิ่มๆนี่คือเรือนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหเบิ่มๆโอ้ my god โอ้เบ็ดเหลือ10อีชิบหายเอาแล้วเอาแล้วเบ็ดกูเหลือ10เท่าที่ผมดูนะตัวมันถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้ดีนะครับทุกคน อ๋อมาสุ่มได้10 ครั้งนะครับอ๋อมาสามารถให้เราเลือกได้ตรงนี้นะผมโอ้ย งั้นเราไปกันแบบเร็วๆทุกคนไป โอ้โห10 ตัวเลยเหรอโอ้ประมาณแล้วทุกคน โอเคท้ายคลิปเดี๋ยวผมบอกเวลาให้นะว่าตรงไหนผมสุ่มแล้วกันนะครับ เอาวะ ไอเชี่ยตัวเดิมอีกแล้วเหรอ ผมได้โหน้องนี่มีบุญกับผมเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ยฮะ โอเคครับผมแต่ตัว SSR นี่ไอ SR เนี่ยมันไม่ซ้ำกันนะผมนะโอ้ โอเคตัวซ้ำนะผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเค ซ้ำ เชียร์เลยน้องน้องอย่ามาบ่อยน้อง ให้พี่ได้เจอคนใหม่บ้าง ให้พี่ได้เจอคนใหม่บ้างไอ้เหี้ย อุ้ย คนเดิมปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ เชี่ยโคตรเท่เลยแต่ความสามารถเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่าเนี่ยเราต้องดูอีกทีทุกคนแต่ตัว SR เนี่ยแค่ตัวเดียวนะทุกคนนะโอ้ my god ชิบหายแล้วทุกคนอย่างนี้ชิบหายแล้วซีเหล่งนะผมซีเหล่งแน่ โอเคครับผมไปกันต่อครับผมไปกันต่อ เผื่อได้ตัวโหดนะผมนะตัวโหดน่าจะเป็นตัวหน้าตู้นะผมนะคือสีแดงครับผมนะเอาละผมเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้เช็ดแม่ตัวอียิปต์ทุกคน เชี่ย เฮ้ยนี่มันตัวหน้าตู้ไม่ใช่เหรอใช่ไหม เฮ้ยถือดาบอย่างนั้นตัวหน้าตู้ปะ ตัวหน้าตู้ไหม ขอดูไปบนตาหน่อยโอเคอย่างนี้ใช่ไหม หน้าตู้วะ ไอ้เชี่ยตัวหน้าตู้ตัวคน ไอ้เชี่ยความสามารถเป็นไรอ่ะ ดูได้ไหม ดูน้องได้ไหม ผมอยากดูน้องอ่ะ ดูน้องไม่ได้เลย แป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงผมขอเวลาหน่อยทุกคนนะเดี๋ยวผมมาขอไปอ่าน skill ก่อนเดี๋ยวคลิปจะยาวทุกคน ผมไปอ่านมาแล้วทุกคนตัวมันค่อนข้างที่จะแรงนะผมนะเน้นแรงเลยนะครับแล้วก็เป็น skill ที่โจมตีได้4ตัวนะผมนะแบบสุ่มนะผมนะผมไปอ่านมาแล้ว ถามว่าดีไหมเดี๋ยวโหแม่เดี๋ยวผมน่าจะสุ่มให้เสร็จให้ดูก่อนนะว่าได้ตัวอะไรนะแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาสรุปในคลิปหน้าผมนะว่าผมจะเลือกตัวอะไรทุกคนก็ลองเดามาแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตัวมันเยอะจริงๆโอ้โหแม่งเยอะไปไหนวะเนี่ย แค่เหลืออีก5โลครับผม5ครั้ง เรามาดูซิว่าเราได้ตัวอะไรบ้างขอแค่ไม่ซ้ำก็พอเพราะตัวซ้ำเราได้ไปสัก2ตัวครับผมนะโอ้ยรอบนี้เป็นอะไรเนี่ย เอาตัวซ้ำนะผมนะโอเคข้ามเลยครับผมตัวซ้ำเนาะ มันไม่มี SR แถมอีกตัวหนึ่งเหรอแบบ2ตัวอะไรเงี้ย โอ้ถ้าได้2ตัวนี่คือเอาเลยเนี่ย แต่นี่มันการันตีไง ก็คือผู้เล่นใหม่มาพวกคือมันการันตีให้เลยนะผมนะแล้วก็ให้เราเลือกได้เลยนะ โอเคเรามาดูกันต่อครับผมนะ ถ้าสีแดงออกนี่จะหามาผมเพราะเป็นตัวสีแดงมันตัวโหดนะตัวซ้ำป่ะเนี่ย ไม่ซ้ำครับเชี่ยวแม่งแต่ละตัวกูโคตรโคตรเท่อะ
呼ばれたか。
โอ้โห
龍子よ。
ノー。
งานนี้กูน่าจะเรียกยาวเลยเนี่ย
私は、はじめまして。
ตอนนี้คลิปเราก็เกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วผมไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราหวังไว้อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับไปต่อครับอีก3รอบ เรามาดูผลสรุปกันว่าผมมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไปอ่าน skill แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันใน EP หน้าผมนะว่าเราเลือกตัวอะไรผมทุกคนก็คอมเมนต์มานะครับว่าผมเลือกตัวอะไรนะ แต่ตัวซ้ำเยอะมากไอ้เหี้ย มึงซ้ำไปไหนเนี่ย
宅配便、はじめまして。
ตัวซ้ำอย่างเยอะนะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ตัว SR ไม่ซ้ำนะโอเคไม่เป็นไร ในที่รู้ผมได้ตัวที่มันเป็นรูปหน้าตู้มาแต่ผมต้องดูก่อนว่าตัวมันดีป่ะ โอเคผมเป็นสายอะไร โอ้ยตัวหน้าตู้มาอีกแล้วไม่น่าพูดเลย น้องให้พี่เลือกคนอื่นบ้างก็ได้นะ
ノー。
โอ้มึงกะจะไม่ให้กูเลือกใครเลยใช่ไหมเนี่ยเฮียมาซ้ำเกินบางคนเนี่ย
私はレイ。私は死者。
โอ้โหรักกูแหละ
私は猫。
<laughs> รักแหละไอ้เฮีย มาไม่หยุดเลยนะครับ เฮโลสุดท้ายมา โลสุดท้าย โลสุดท้าย ทำไมมาเป็นรูปแบบนี้อีกแล้วอะอ๋อมันคนละตัวกันนี่หว่า
スターライトっていうの？
โอเคคนละตัวไม่เป็นไรฮะ
龍子よ。
ノー。
โอ้โห
教会防衛隊ね。
เอาวะ
私は
แต่ละตัว
猫。
โอ้โหโอเคเรามาสรุปผลกันดีกว่าไหนดูซิมีตัวอะไรบ้างล็อกแล้วผมรางวัลหมดแล้วนะที่เหลือก็มันจะให้เราเลือกแล้ว ก็มีดังนี้เลยนะครับโห ตัวซ้ำออกบ่อยนะเนี่ย เอ้ยน้องคนนี้ SR แม่งไม่มีตัว SR นะ น่าเศร้าจัดนะแต่ละตัวไอ้แต่ละคนนี่คือแบบ มี SR อย่างน้อยหนึ่งตัวแต่น้องคนนี้ไม่มี โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเลือกตัวละครนะ เราต้องเลือกว่าใครจะเป็นคู่เราเอ้ยไม่ใช่ใคร เป็น <laughs> พี่สะใภ้ให้เราครับหรือน้องสะใภ้นะผมนะโอ้โหแม่งงานนี้กูได้เลือกจนตาเจ็บกระเด็นแน่นอนครับโอ้โห โอเคอีเวนต์ก็มาแล้วนะโอ้โหอีเวนต์ไม่อย่างเยอะเลยนะ ที่รู้น้องคนนี้เขาแจกนะครับแล้วก็มี แจกชุดว่ายน้ำด้วยนะครับนี่บอกเลยว่าเบิ่มคือเลยครับผมนะใครที่อยากได้ก็รออีก4 วันนะครับผมนะโอเค เราก็เลยจบเพียงคลิปเท่านี้กันละกันนะผมนะโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วใครไม่ส่งเหี้ยอะไรมาวะและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้เป็นสีดำด้วยนะครับแล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวของผมนะครับผมนะทุกคลิปเลยนะผมนะที่ผมลงนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคลิปหน้าเรามาดูกันว่าผมจะเรียกอะไรกันนะครับทุกคนลองคอมเมนต์มาผมนะคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ทุกคนคิดว่าผมจะเรียกใครครับ นี่มีหมายเลขนะ1 2 1ถึงจนถึง10นะดู1จนถึง10นะ ทุกคนคิดว่าผมจะเรียกใครครับอ๋อเชี่ยไม่เผลอกด <laughs> เผลอกดนะทุกคน โอเค ทุกคนคิดว่าผมจะเรียกใครครับแหมเยอะแยะขนาดนี้นะสินะเรียกใครไม่รู้ โอเค งั้นผมไปแบบภาพแบบนี้ก็แล้วกันนะผมนะโอเค ไปแล้ววัยรุ่นแล้วเจอกัน เบ็ดหมดได้เฮีย